จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru Am ในวันแรกของสัปดาห์นะคะ ไหนใครพอจะเดาได้บ้างคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไรคะ เอ๊ะถูกต้องค่ะ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการเขียนวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้เด็กๆจะได้ทำสระอานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ไปพร้อมๆกับคุณ Kru Am เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกดินสอค่ะ ไม้บรรทัด ยางลบ และสมุดแบบฝึกเขียนภาษาไทย และแบบฝึกอ่านที่ครูให้กับเด็กๆทุกคนไปนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เขียนวันจันทร์ที่ 15 ค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ เด็กๆดูในสมุดของเด็กๆนะคะ จะมีสัญลักษณ์ดาวหรือหัวใจใช่ไหมเอ่ย ให้เด็กเขียนลงไปตรงสัญลักษณ์ที่คุณครูปั๊มไว้ให้เลยนะคะ เริ่มพร้อมกันค่ะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู จอจาน ไม้หันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือ การันต์ค่ะ ทอทหาร สระอี ไม้เอก เลข 1 ไทย เลข 5 ไทย พอพาน ตัวลอลึค่ะเด็กๆ หางยาวลงมานิดนึงนะคะ สอฤๅษี จอจาน สระอิ กอไก่ สระอา ยอยักษ์ นอหนู พอพานค่ะ จุดด้วยนะ สอศาลา จุดค่ะ เลข 2 ไทย เลข 5 ไทย เลข 6 ไทย แล้วก็เลข 4 ไทยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเขียนวันที่เสร็จนะคะ เด็กๆสังเกตค่ะ จะเห็นสีแดงด้านหน้าแล้วก็สีแดงเส้นสีแดงด้านหลังนะคะ ให้เด็กนำไม้บรรทัดนะคะ ไปทาบนะคะ ให้ตรงกับเส้นด้านหน้าและด้านหลังค่ะ จับให้ตรงนะคะ จากนั้นเด็กๆใช้ดินสอค่ะ ลากเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูคำว่าคัดและอ่านค่ะ ที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เขียนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ คอควาย ไม้หันอากาศ ดอเด็ก สระแอ ลอลิง สระอะ ออ่าง สระอา นอหนู ไม้เอกค่ะ อ่านว่าคัดและอ่าน อีกรอบนะคะ คัดและอ่าน ต่อไปค่ะเด็กๆ มาดูตรงข้อ1ค่ะ เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลขไทยลงไปค่ะ เลข1ไทยค่ะ วันนี้เราจะเขียนสระอานะคะเด็กๆ คำแรกนะคะ ออ่างสระอา เขียนลงไปเลยค่ะ ออ่างสระอา จากนั้นใช้2นิ้วนะคะ วางทับนะคะ แล้วก็จุด เป็นสัญลักษณ์ว่าต่อไปเราจะเขียนตรงนี้นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ออ่าง สระอาค่ะ ทำแบบนี้นะคะ 5 คำนะคะ เราจะเขียน 1 ข้อเราจะเขียน 5 คำนะคะ จุดค่ะ ออ่างสระอาค่ะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อ2 รอเรือสระอาค่ะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยค่ะ เลข2ไทย รอเรือ สระอา ให้เด็กๆเขียนให้ตรงกับบรรทัดแรกเลยนะคะ รอเรือ สระอา รอเรือ สระอา ต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปตรงสัญลักษณ์เหมือนเดิมค่ะ เลข 3 ไทยค่ะ จากนั้นดูค่ะ ชอช้างสระอา เด็กๆก็เขียนชอช้าง สระอาค่ะ เขียนให้ตรงกับบรรทัดด้านบนนะคะ 5 คำค่ะ ชอช้างสระอาค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 นะคะ เด็กๆก็เขียนตรงสัญลักษณ์ค่ะ เลข 4 ไทย จอจานสระอา จอจานสระอาค่ะ เขียนต่อไปเลยนะคะ ขณะที่เด็กเขียนเด็กๆอย่าลืมเว้นวรรคให้ตรงกับบรรทัดด้านบนนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะเด็กๆ เขียนตัวเต็มบรรทัดทุกตัวเลยนะคะเด็กๆ คำสุดท้ายค่ะ จอจานสระอา เรามาถึงข้อที่ 5 กันแล้วค่ะเด็กๆ เขียนเลข 5 ไทยลงไปเลยค่ะ เลข 5 ไทยจะมีกลมๆนะคะ คล้ายๆเลข 4 ไทยค่ะ ต่อไปสอเสือสระอาค่ะ วนหัวกลมๆก่อนนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเขียนเรียบร้อยแล้ว เจอเส้นสีแดงด้านหน้าและด้านหลังอีกแล้วค่ะเด็กๆ ทำยังไงเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นใต้ค่ะ จับให้ตรงกันนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะ จากนั้นใช้ดินสอขีดเลยค่ะ ต่อไปตรงนี้เขาให้เด็กเขียนชื่อ เด็กๆเขียนชื่อเลยค่ะ เต็มบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ จุด ยอหญิง คนไหนที่เป็นเด็กผู้ชายจะเป็นชอช้างใช่ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ แล้วก็จุดค่ะ เว้นนิดนึงนะคะ แล้วเขียนนามสกุลนะคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มที่ข้อแรกค่ะ ข้อ 1 อ อา อา อ อา อา ข้อ 2 ค่ะ รอ อา รา รอ อา รา ข้อ 3 ค่ะ ชอ อา ชา ชอ อา ชา ข้อ 4 ค่ะ จอ อา จา จอ อา จา ข้อ 5 ค่ะ สอ อาสา สอ อาสา กิจกรรมฝึกเขียนสระอากับคุณ Kru Am นะคะ ในวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟังนะคะที่บ้าน แล้วก็ถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคุณ Kru Am ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ